ผมไม่ใช่หุ่นยนต์ อ่ะ โอเคโอเคโอเคจอดรถให้ได้การจะพิสูจน์ว่ากูเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่านี่มันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะอ่ะจอดรถครับ จอดรถแบบข้ามเลน จอดไม่ตรงอีก จอดรถ พิมพ์ข้อความ ห้า Z ห้า Z O Z Q C ห้า Z ศูนย์ Z Q C โอเค วาดวงกลมให้แม่นยำอย่างน้อย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปล่อยผมไป ผมเป็นมนุษย์ ก็กูเป็นมนุษย์ไง กูเลยได้ต่ำกว่า เก้าสิบสี่ ไอสัตว์ กูเป็นมนุษย์ ว้า เฮ้ยได้ได้เทคนิคแล้ว ได้เทคนิคแล้ว เทคนิคแล้ว เทคนิค เทคนิค ช้าเกินก็ไม่ได้อีก โอ้ เก้าสิบแล้วเก้าสิบแล้วจำความรู้สึกนี้ไว้ ฟืบ จำความรู้สึกนี้ไว้ อ่าเรื่องหัวดับเพลิง หัวดับเพลิงหัวดับเพลิง หัวดับเพลิงหัวดับเพลิงเนาะ น่าจะหัวดับเพลิงอยู่เนาะ หัวดับเพลิง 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 ฮัลโหล หัวดับเพลิง ยังเป็นหัวดับเพลิงอยู่ หัวดับเพลิงอยู่ครับ เอ้ยอ๋อหัวดับเพลิง โอเคพิมพ์ข้อความบนภาพ Y H J หก S A หก อธิบายสิ่งที่คุณเห็น Butterfly โอเคครับของครับ Diamond Pickaxe ถ้ากูไม่เคยเล่น Minecraft อ่ะเพื่อน ใช่ปะ เย้ โอเค จับเป็ดเอาชิบหายแล้วเป็ดหลุด จับเป็ดจับเป็ดจับเป็ด จับเป็ดจับเป็ดจับเป็ด โอเคหาคู่รักที่กำลังจูบกันอยู่ ไอ้เหี้ยเกมนี้จบกี่โมงเกมนี้จบกี่โมง <laughs> ไอ้เหี้ยสามร้อยหกสิบองศาด้วย ไอ้สัตว์ เฮ้ยเจอแล้วกูเก่งมากฮาคิสังเกต ฮาคิสังเกตของผม